I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I
หรือว่า ทำไมเป็นเรานะ ทำไมเป็นเราที่เมาไข่เจียวนะ เอ๊ะ หรือว่าเมาสตอ ฮะ ทำไมเป็นเรานะ เอ๊ะทำไมเป็นเรานะ โอ๊ยเมาไข่เจียวจริงๆหรือเปล่าเนี่ย ทำไมเป็นเรานะ ทุกคนทำไมต้องเป็นเรานะ ทุกคนแต่หนูโดนแกล้งจริงๆนะ เสียงอะไร ทุกคนแต่หนูโดน แกล้งจริงนะคะ ไม่จริงๆตอนที่หนูอ่ะ ไปป่าพยอมเหรอคะ ที่หนูไปกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จอ่ะเขาก็บอกตอนแรกเขาก็บอกหนูว่าที่หนูไปกินก๋วยเตี๋ยวนะ พี่บอย หนูถามพริกเผ็ดไหมพริกพัทลุงไม่ เผ็ดหรอก พริกพัทลุงไม่เผ็ดค่ะ พริกเผาสิคะใส่ไปค่ะก๋วยเตี๋ยวกินแทบไม่ได้ค่ะหนึ่ง กินแทบไม่ได้แล้วค่ะหนึ่งอันนี้คือพี่บอยนะคะใส่มาก สองก็คือพี่เนพอไปซื้อทุเรียนจอดรถร้านขายทุเรียนนะคะ ขึ้นบนรถกลับขึ้นมา โทรมาทำไม
คิดถึง
คิดถึงทำไมอ่ะ พี่เนบอกทุกคนไปว่าพี่เนขอถ่ายรูปหนูอยู่บนรถพี่เนเปิดกล้องหน้ารถดู
ตอนไหน โอ้ถ้าพี่ขอถ่ายพี่ขอถ่ายจริงพี่ยอมรับแล้วหนูยิ้มน่ารักมากเลยนะ
พี่เนบอกหนูว่ายังไงยิ้มหน่อย หนูยิ้มหนูก็บอกหนูก็เล่นโทรศัพท์หนูก็บอก อย่าถ่าย
แล้วยิ้มหน่อยแล้วยิ้มมากเลยนะ
พี่เนก็บอกยิ้มดีๆยิ้มดีๆหนูก็บอกหนูไม่อยากถ่ายหนูไม่อยากลงถ่ายอยู่บนรถ
อ้าวตกลงพี่บอกยิ้ม
หนูกับพี่เน
ยิ้มหน่อยหรือยิ้มดี
นั่นแหละก็ยิ้มทั้งหน่อยทั้งดีๆนั่นแหละแล้วพี่เนก็ถ่ายทีนี้ ยิ้มยิ้ม ถ่ายรูปแรกไม่พอนะคะถ่ายรูปแรกเสร็จเอาอีกหันมาอีกหันมาอีกนิดนึง จะได้3รูปแล้วให้มันครบ3รูปทุกคนไม่เชื่อไปดูกล้องหน้ารถได้เลย
ๆไปดู
ต้องไปดูกล้องหน้ารถ
ดูได้ไปเอาดิ ไปดูได้
ได้
เอาไหม
แล้วทีนี้ เสร็จแล้ว
กล้อง
วันที่เท่าไหร่นะ
กล้อง
วันนี้เพิ่งได้ครับ
กล้องหน้ารถพี่มันไม่ได้ยินเสียงข้างใน
ดูเมื่อ3 เดือนที่แล้วด้วย
เพราะพี่กลัวว่าเดี๋ยวใคร ไปเปิดฟัง
กินมาม่าป่ะข้าวไม่ได้
แล้วทีนี้ถ่ายเสร็จก็บอกรู้ไหมบอกว่าอะไรเปิด AirDrop เดี๋ยวพี่ส่งรูปให้เอารูปนี้ไปลงหนูก็บอกหนูไม่ลงอยู่บนรถหนูไม่ถ่ายรูปอยู่บนรถลง
กินมา
สวยมากเลยนะหนูเอารูปให้หนูดูพี่เนแล้วพี่เนก็เอารูปให้หนูดูสวยไหมสวยมากเลยนะเอาลงเฟซตามรูป
อะไรต้องกระหุ้นมาแล้ว
แล้วทำไมอ่ะ
บอกให้หนูอะ อะไรนะ
แล้วทำไม
ก็ไม่ทำไมแล้วทีนี้
แล้วเต็มใจไหมถามแค่นั้นแหละ
เป็นใจอะไร
เต็มใจ
เป็นใจอะไร
ไหม
แล้วก็ได้เป็นรูปนี้มานะคะ
แล้วเต็มใจให้ถ่ายไหม
เต็มใจอะไร
เต็มใจให้ถ่ายไหม
ก็พี่เนบอกให้หนูยิ้ม
แล้วเต็มใจให้ถ่ายไหม
พี่เนก็บอกให้หนูยิ้ม
ครับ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 ไปเดี๋ยวก่อนต้องกำลังออก
แล้ว เต็มใจให้ถ่ายไหม
ก็ให้ถ่ายไปแล้ว
เต็มใจไหม
ก็ให้ถ่ายไปแล้ว
ไม่ถามว่าเต็มใจไหมตอบให้ตรงคำถาม
ครูมาไข่เจียว
กูมาไข่เจียว
อ่ะ ก็ทำยังไงได้คือมันอยู่บนรถแล้วมันก็ต้องถ่าย
แล้วเต็มใจไหม
คือ
ไข่เจียวกัน
ทำไม
ไม่ถามว่าเต็มใจไหม ได้ เต็มใจไหม
ทำไม
เอา คุยกับเป๊กก่อน
สวัสดีครับครูนี่ส้มตำที่ทำป่ะ
สวัสดีครับ
เป๊กได้รบกวน
ทำไมครับ แบ็คแบ็คแบ็ค แบ็ค แบ็ค
ครับ ฮะ
แบ็คแบ็คอย่ากินเยอะนะ
ขี้สิแตกบ่
สวัสดีครับ
ขี้แตกนะ
อะไร
อะไร
โอเคโอเค คิดถึง
อืม
พี่รอน้องอยู่ที่ข้างศาลเนี่ย
คิดถึงรู้ไหมคนดี
คิดฮอดอีหลีฮู้บ่
เอ้ยเอาดิ นี่คนนี้แหละที่
ยังคงเฝ้ารอวันพบนะ
เป็นไงล่ะ
แต่ได้ละ นี่คนนี้แหละที่ให้มานอนร้านฟรี
คิดฮอดอีหลีฮู้บ่
วนมาตีเริ่มแล้ว
แฮปปี้เลยนี่
ทุกคน
นี่ครับ ผมอยากบอกทุกคนว่าคนนี้แหละ ที่ทำให้ผมแบบต้นกำเนิดบ้านๆแต่ได้ใจก็คือคนนี้เลยครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จริงๆ พี่เบนซ์พี่มาการเบนซ์ชอบพูดว่าบ้านๆแต่ได้ใจแต่ก่อนแล้วแกโพสต์แกอะไรทำให้แบบผมเอามาโพสต์เอามาอะไรด้วยแล้วก็ผมไปสานต่อจนแบบบ้านๆได้ใจดังขึ้นมา
ดังเลย
เดี๋ยวผมออกเพลงผมจะให้พี่เบนซ์เป็นคน cover ครับผม
ครับ เล่น MV ได้ไหมอะเป็นต้นไม้อะ
เป็นต้นไม้พี่เบนซ์บอกว่าเป็นต้นไม้ให้ด้วยได้ไหม ใน MV
ได้ยินไหม
ได้ค่ะ
ได้ไหม
เป็นพระเอกไหมคะ
เอ๊ คนนี้คือต้นกำเนิดของบ้านบ้านในใจเลย ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะผมจะไป ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผมจะไปถ่ายข้างๆบ้านพี่เบนซ์เลย
ครับครับ
บอกกลางมัน
นี่
ดูตั้งเขาด้วยเหรอ
ข้างบ้านพี่เบนซ์ลูกสาวสวยมากครับเฮ้ย หยอก
ผมตอบ บาย
ไม่ต้องไหวไม่ต้องไหว
พี่เนครูเบียร์เมาไข่เจียวไข่เจียวทุยไข่เจียวละหนึ่ง
ไปเมาอะไรมา
พี่เน
ไก่เจียว
พี่เน
พูดได้ ไข่เจียวกัญชาคือเขารับมาแบบถูกกฎหมายครับแล้วก็มากินได้ไม่เป็นไรครับ นายหัวรับมาเองครับผมมีใบรับประกันเรียบร้อยครับ ขนาดนายหัวยังยิ้มเลย
ยิ้มอย่างเดียวเลย
เฮ้เฮ้เฮ้ดูเสียงหัวก็รู้นะคะเฮ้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 
เอาขนมหวานไหม
หิวน้ำหวานมากเลยค่ะตอนนี้เดี๋ยวออกไปกินน้ำแล้วนะคะ แต่ว่าของกินในตู้เย็นเยอะมากเลยค่ะ
นี่เคยเห็นพี่เบนซ์กับพี่ซอนโพสต์บ่อยใช่ครับบ้านบ้านแต่ละใจ ผมได้มาจากพี่เบนซ์เลยครับ
วันคนเล่ลุยอ่ะ
ช่องบันเจ็ดแต่ผมฝั่งนั้นคนดูเท่าไหร่
โอ้
7,800ครับ
เจ็ดประมาณเบิ้ลนะ
เป็นเด็กบ้านๆแต่ได้ใจ
ใครก็นอนนะ
ใช่ไหมวะ
เนี่ยนะ
ได้ไม่เสียมันเหนื่อยได้ไปก็กินข้าวกันพี่
อ้าว
ทุกคนพี่เน อะไรนะ
พอไปกินข้าวแล้วเลย
น้ำตำที่ของกูตำไว้
ป๊อกแป๊กอันนั้นตำไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะ
โอ้ชิบหายแล้วเทียน <laughs> ชิบหายแล้ว
ที่มาแล้วเนี่ย
ทุกคนพี่เนให้พระหนูมานะคะ
ครับสวยไหม
สวยเหมือนคนเลยค่ะ
เต่า หลวงปู่หลิวบอกแล้วว่าใส่ได้อันนั้นพอดีไหม
หลวงปู่หลิวหลวงปู่หลิวนะคะทุกคนพี่เนให้หลวงปู่หลิวหนูมา
วัดไร
ก็แพ้กันตัว
แต่ว่าตอนนี้หลายคนให้พระหนูมาเยอะมากเลยค่ะ
ครับ
อันนี้คือหลวงปู่หลิวนะคะ
แล้ว เดี๋ยวอีกองค์หนึ่งเดี๋ยวพี่ให้ไอ้ไข่
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะพา
ใครไหน
เอ้ย
ไปวัด
พาไปวันไหนอ่ะ
คิดอยู่ไม่ต้องบอกใครนะอันนี้พี่บอกหนูคนเดียวพี่จะพาไปวันที่16เพราะวันที่16หวยออกคนเดียว
เฮ้ยหนูว่าหนูไปวันที่15ได้ไหมอ่ะ
หวย
ไม่
ถ้าไปวันที่ 15หนูจะ
ฮะ
เลย
ได้หวยก่อนวันที่16อ่ะ ถ้าเราไปวันที่16อ่ะหนูจะไม่ถูกหวยเพราะว่าเราจะไปแล้วหวยมันจะออกก่อนแล้วต้องไปวันที่ 15นะคะ
ไม่วัน ไม่ เราไปตอนเช้าไงแล้วเราไปจุดประทัดแล้วเราก็
อ๋อ
เราไม่ต้องบอกใคร
แล้วเราจะไม่บอก FC ว่าเราไปวันที่16ใช่ไหมคะ
ใช่เราไม่ต้องบอก
เออไม่มีอะไรเว้ย
อ่ะงั้นเราไปวันที่16เราไม่ต้องบอกใครเรารู้กันแค่2 คนนะคะเพราะว่า
ใช่ เพราะวันที่15พี่ถ่ายMVต้องไป16
อ๋อโอเคงั้นเราไปเอาหวยวันที่16แล้วเราไม่ต้องบอก FC ว่าเราไปนะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวเขาจะรู้แล้วเดี๋ยวเขาจะมาขอหวยกับเราแล้วเราจะไม่ถูกหวยเพราะหวยจะเลื่อน
โอเคโอเคโอเค
เอา
FC ไม่รู้หรอกเรารู้กันแค่สองคน
ถ้าเราไปวันที่16ต้องอย่าบอกใครนะเรารู้กันแค่สองคนนะ
โอเค
แล้วถ้าได้หวยมาเราไม่ต้องบอกใครนั้นเดี๋ยวหวยจะเคลื่อน เราไม่ต้องบอก FC ด้วยว่าเราไปวัดไอ้ไข่นะวันที่16
ใช่ใช่เรา พี่จะไปจุดประทัดแสนนัด ไม่ต้องบอกใครไม่ต้องบอกใคร
อะไรนะ
พี่จะไปจุดประทัดแสนนัด ดึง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 ได้ยินไหม
จุดประทัดแสนนัดเหรอ
ใช่
ถ้า โอเค
โอเค
ได้
โอเค
เราจะไปจุดประทัดแสนนัดใช่ไหมคะเราหรือแค่พี่คนเดียว
เราสองคน
โอเคงั้นเราสองคนไปจุดประทัดแสนนัดวันที่16แล้วเราก็ไม่ต้องบอกพี่ๆว่าเราไปวันที่16เพราะว่าเราจะไปก่อนหวยออก4
ใช่
โมงเย็นเราจะไปตอนเช้า แล้วทีนี้ก่อนเที่ยงเราก็ต้องซื้อหวยก่อนเที่ยงแล้วห้ามบอกใครนะ
โอเค โอเค
เรารู้กันแค่สองคนนะ
โอเค
ห้ามบอกใครจริงๆนะ
บอก บอกแค่กำนันคนเดียวคนอื่นไม่ต้องบอก
บอกแค่พี่จอยบอกแค่พี่จอยคนอื่นไม่บอกแล้วนะสัญญาแล้วนะ
โอเคสัญญาละ
โอเคสัญญาเอานิ้วมาเดี๋ยวเขาได้ยินด้วยอ่ะโอเคโอเคโอเคทุกคนคะพร้อมหรือยังคะ
โอเค
พระสวยมากเลยนะคะ
ไม่ได้ยินเลย ได้ยินเลยอะไรวะเขาไปไหนกันวะ ไหนเขาไปไหนกันวะ
ไม่มีใครได้ยิน
ไหนแกลองหันซ้ายดิ หันขวาดิ หันหน้ามาดิ น่ารักว่ะ
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักขอมองเธอสักพักจะเป็นไรไหม ใจ
Que aquí estamos locos,
อยาก
que aquí estamos locos,
Tira pa'le paso, paso, paso.
Levanta la.
I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I
ให้รู้ฉันคิดกับเธออย่างไร บอกกับหัวใจ ว่าฉันรักเธอ